มูละคือ มูละเนี่ยหมายถึงที่ดินเนาะหมายถึงมรดกหมายถึงงานการของเราได้ด้วยบ้านช่องอสังหาริมทรัพย์ของเราอ่านมูละได้เพราะก็อ่านดาวเสาร์นั่นแหละมาถ้าดาวมูละดีหรือหนูจะขายที่อยากขายที่มาก
อืม เออ ค่ะ
ดาวมูละต้องเสีย
ค่ะ
มันต้องเสียตำแหน่ง
อ๋อเสียตำแหน่ง
เสียตำแหน่งเขาเสียหายไปละ
ค่ะ อา
เราก็จะขายที่ผืนนี้ได้แต่ดาวมูละดีๆเขาอยู่กับเรานะ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ถ้ามัน
เออจริงด้วย
เป็นสีอย่างเงี้ยมูละเป็นสีอย่าไปคิดขายที่เพราะว่าดาวที่ดินเรายังไม่เสียไงมูละเรายังไม่เสียแต่เมื่อไหร่ที่ดาวมูละเนี่ยจรไปสู่ภพมรณะอย่างเงี้ยหรือภพวินาศเอาเสียละ
อา ค่ะ อา อ๋อเราจะขายได้เออกลับดีเสียงั้น
เราจะขายได้ นะคะเวลาจะขายที่ต้องดูสองอย่างนะดูดาวมูละอันดับแรกเลย
อ๋อ ค่ะ
นะคะแล้วก็ดูดาวอสังหาริมทรัพย์ของเราว่ามันเสียไหม
อืมอืม
นะแต่ปีนั้นถ้าเผื่อว่ามันเสียทั้งสององค์เนี่ยมีโอกาสขายที่ขายบ้านที่เราอยากขายมันเนิ่นนานเนี่ยได้
อืม อ
ถ้ามันืเขาไม่ไปหรอกนะ
ม ค่ะ
ทรัพย์ใหญ่ๆเนี่ยจะไปเนี่ยต้องมีองค์ประกอบ
อ
นะคะยิ่งเป็นที่ดินทรัพย์สินอะไรพวกนี้เวลาจะขายของใหญ่อย่างเงี้ยขายเรื่องใหญ่อย่างเงี้ย
ืม อืม
ต้องดูดาวเสาร์คือดาวอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ดูดาวมูละของตัวเรา
อ๋อแล้วถ้าเป็นจุดเดียวกันล่ะคะเสาเป็นมูละ
ว่าเป็นยังไง นะคะ
ในทักษา
ในทักษา
เสาเป็นมูละ
เสาเป็นมูละด้วย
ก็ดับเบิลสิคะ
ก็มา double เลยนะคะมัน double เลยนะคะแล้วก็เป็นดาวอสังหาริมทรัพย์ด้วยเป็นมูละด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
นะคะก็มาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าในปีนั้นเขาจรเป็นอะไรกับเรา
อา เออใช่เพราะมีองค์ประกอบอีก
นะมันต้อง มีองค์ประกอบที่มันจะ turn back หรือมันจะเป็นยังไง
เออ
นะคะที่จะตอบเรานี่คือความหมายของคำว่ามูละ
ค่ะ อืม
หมายถึงหน้าที่การงานของหนูด้วย
ก็ได้ด้วย
ว่าหนูจะเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรเนี่ยก็ต้องดูมูละนะ
อืม
ว่าจะไปถึงที่สูงได้ไหมก็ดูดาวสุภะในดวงประกอบ
อ
มูละสุภะต้องไปด้วยกัน
ืม อืม
คือตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะได้เลื่อนขึ้นต้องดูสองอย่างในประกอบ
อืม